คว้าอันดับที่ 3 น้องอันดามัน คว้าอันดับ 3 ประกวดดาวคณะแพทยศาสตร์ เผยเงินรางวัลเลี้ยงเพื่อนในคณะ สมเป็นลูกแม่บุ๋มปนัดดามากๆ เป็นที่ปลาบปลื้มใจของแม่บุ๋มปนัดดาเป็นอย่างมาก เมื่อลูกสาวสุดที่รัก น้องอันดามันเฟรชชี่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้เข้าประกวดดาวคณะ และคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 มาครองได้รับเงินรางวัล 8,000 บาท ต้องบอกว่าน้องอันดามันเป็นว่าที่คุณหมอที่สวยและเก่งมากๆ และแม่บุ๋มได้ลงเรื่องราวความน่ารักของน้องอันดามัน หลังได้รับเงินรางวัลแล้วบอกจะนำไปเลี้ยงเพื่อนๆ ที่คณะแพทย์ เมื่อถามลูกว่าได้ 8,000 บาทจะเอาไปทำอะไร น้องตอบทันทีว่าจะเอาไปเลี้ยงข้าวเพื่อนๆในคณะ เพราะผู้ชายอีกคนก็ได้ รองระดับ4 8,000 บาท ก็จะรวมกันแล้วก็ไปเลี้ยงเพื่อนด้วยกัน ในใจแม่ก็แอบคิดว่าจะจ่ายค่าช่างแต่งหน้าทำผมคืนให้แม่บ้างไหม เลี้ยงเพื่อนซะงั้น อีโมจิยิ้ม แต่คณะแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขาน่ารักมากเลยนะคะ ไปกินข้าวกัน 20 กว่าคน รวมตัวกันเหนียวแน่นมากค่ะ ต้องบอกว่าลุคใหม่ของน้องอันดามัน กับการเข้าประกวดดาวคณะ เป็นลุคที่สวยน่ารักมากๆ ไม่แน่อนาคตอาจเข้าประกวดเวทีนางงามตามแม่บุ๋มก็เป็นได้ สวยเก่งสมเป็นลูกคุณแม่จริงๆ